ตื่นเช้าอีกแล้วนะคะ ตื่นเช้าบ่อยมาก ทริปนี้นะคะเป็นทริปที่ไนท์ตั้งใจจะไปติดเกาะนะคะ ที่เกาะเต่านะคะ เราไป Cast Away กันนะคะ และที่เราจะไปนั่นก็คือหาดเทียนบีชรีสอร์ทนั่นเองนะคะเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า story สั้นของไนท์เป็นยังไงมั่ง พอลงเครื่องที่เกาะสมุยนะคะ ก็นั่งรถมาที่ท่าเรือเลยค่ะ จะบอกว่าฝรั่งเยอะมากคนไทยไม่มีเลย พอถึงที่เกาะเต่าอ้าวไม่ใช่สิ พอถึงที่หาดเทียนบีชรีสอร์ทนะคะ บรรยากาศน่ารักมาก คือ feeling ติดเกาะมีอยู่จริงจ้า คือเดินทางไกลมากๆ อันนี้ก็รีวิวให้ดูนะคะ แล้วเราก็มารีวิวห้องพักให้ดูว่าห้องพักที่นี่เขามีหลายแบบมาก แล้วแต่ที่ในเลือกเนี่ยจะเป็นที่อยู่ติดชายฝั่ง เออไม่ใช่ติดชายหาดเลยค่ะ feeling แบบบ้านไม้นะคะ ติดเกาะก็จะเป็นวิวแบบนี้เลย แล้วเราก็เริ่มเลยเริ่มทำคอนเทนต์